หนึ่งในกระบวนการเซนไตกล้องใช้แล้วทิ้ง Pentium M มีลุ้นว่าเครื่องจะเปิดติดได้รับอิทธิพลจาก BlackBerry
National ครับ งานไต้หวัน SMAM
โนเกีย รุ่นแรกที่เป็นจอโค้ง
ปัญหาดูยากที่เป็นตัวท็อป
เดนนอนทรงนี้ถือว่าไม่ค่อยเห็นกันเนาะตระกูล N Series
ยาชิก้า
แม็กคินเล
เสียบปลั๊กเล่นได้เลย นี่ยุคเดียวกับ iPad เลยไหมนิตยสาร
แปะแล้วด้วย
ใบพิเศษมี2ใบ มีรีโมทด้วย
ไม่ค่อยเห็นนะครับคอมของไอว่า
งานไอว่า 2,000 ยกเซ็ต
แคนดี้เนี่ยครับสแตมป์เก่ามาก
งานอะแดปเตอร์
เรียกว่าใบไม้เล็ก
บันทึกเสียงโทรศัพท์เครื่องพิมพ์ดีหน้าปกโทรโข่งมันจะเป็นหลอดๆดีไซน์ดีเนาะอยากจะมาซื้อรำลึกถึงความหลัง แต่ก็ตั้งใจมา
ครับ
ครับเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ยังคิดถึงกันนะอ๋อนี่มีทีวีด้วยนะครับ
ครับของดิจิตอล
ครับ แล้วก็มีกล่องดิจิตอลกับรีโมทโอ้โหนี่ครับดูบรรยากาศนะครับ คนนี่มากัน
คึกคักมาก
คึกคักครับแดดออกก็ยังลุยกันครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นงานเดี่ยวไมโครโฟนนะครับ ของพี่อุดมนะครับ พี่โน้ต
เดี่ยว7
เดี่ยว7นะครับ แล้วกล้องแบบนี้ครับพี่อันนี้เป็นกล้องที่แบบใช้แล้ว
กล้องใช้แล้วทิ้งครับสมัยก่อนใช่ครับ
ใช่ไหมครับ สมัยก่อนเราจะซื้อกันแถวไหนครับพวกกล้องใช้แล้วทิ้ง
เมื่อก่อนในเซเว่นก็ยังมีขายนะครับ
เซเว่นพวกตามแหล่งท่องเที่ยวก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ของทำแม็กครับนี่
iMac ครับ
เรือนสวยเลย
สีสันสวยดีครับ
ตัวสายอาจจะต้องตรงรุ่นหน่อยนะครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับ150 บาทครับผมขอบคุณครับทำแม็กเอาละครับตอนนี้เหงื่อเริ่มตกครับ
ครับ
แดดเริ่มลงนี่นะครับรถเข็นสำหรับเด็กเล็กนะครับใครที่หารถเข็นอยู่นะครับ ก็ที่นี่เลยฮะงานแบบจิปาถะเหมือนกันนะครับเป็นของใหม่นะแต่ต้องมารื้อกันดูครับขายกาแฟตอนเช้าด้วยโอ้อันนี้ก็มีโรลเลอร์เบลดนะครับ มีงานของเล่นเยอะเลยครับร้านนี้
ใช่ครับ แล้วมี
มันจะเป็น
งานเก่าปะปนด้วยนะครับ
มีไหมครับพี่เดี๋ยวเราต้องขอดูกันสักเล็กน้อย
มีงานเก่างานใหม่ปะปนกันนะครับ
อ๋อครับจะเป็นโทรศัพท์
ว้าวครับมีโทรศัพท์เป็นปุ่มกดของโนเกียนะครับ
ครับ
อันนี้มีติดอะไรอยู่ข้างหลังด้วย
อ๋อครับแบตเตอรี่เหรอครับเสริมเหรอ power bank
ไม่แน่ใจ
โอ้นี่ก็มีการเอาสายแพรนี่โยงมาเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
น่าจะเป็นถ้าผมเดาถ้าอย่างเงี้ยมีสายแบบน่าจะเป็นใส่2ซิม
อ๋อใส่2ซิมในก็ยุค 2G เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับมา 2G แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นยอดนิยมยุคหลังเนาะราคาย่อมเยา
ครับ หุย
ครับพี่
เก่ามากครับอันนี้เป็นแนวปฏิทินเล็กๆเหรอครับ
เฮ้ย ปีอะไรครับพี่ 2494ครับ
โอ้ 2494
โอ้โหพี่
กับมีกล้องดิจิตอลด้วยนะครับ
ครับ
ของ Canon
แคนนอนแล้วก็นี่ครับเราเจอเป็นเครื่อง เล่นซีดีพกพาของ
นั่นซีดีพกพา
ไอว่าครับ
ไอว่าครับ
เป็นยุคที่ยังต้อง
ยังมีแผ่นอยู่ข้างในเลยครับ
วางเล่นอยู่นะครับยังถือไม่ค่อยได้นะครับยังไม่กันสะเทือนนัก ต้องวางเล่นเป็นหลักเลยแล้วก็มีงานกล้องแล้วก็เมื่อกี้ครับเมื่อเช้าเราวนมาทีแล้วแล้วก็เจอของชิ้นหนึ่ง ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงครับพี่ พอดีอันนี้เราจ่ายพ่อค้าไปแล้วนะครับ พอดีต้องจ่ายก่อนไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะ ไม่ทัน เดี๋ยวขออนุญาตมาดูตรงนี้หน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุเทปนะครับของ อ๋อครับพี่อันนี้เป็นของ แบรนด์เดนอนนะครับอันนี้ก็ยุค 80 โดยแท้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ที่มันขาดไปเปื่อยเนี่ยคือมันเป็น ฟองน้ำครับสมัยนั้นเขาต้องนิยมทำให้เป็นลำโพงทรงสี่เหลี่ยม ก็จึงเอาลำโพงเอาฟองน้ำเนี่ยเอามาครอบทับกับดอกลำโพงที่เป็นแบบกลมแบบนี้นะครับเป็นยุคสมัยหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีเป็นเทปคู่นะครับนี่สามารถถ่ายเทปกันได้ตัวนี้รองรับเทปเมทัลแล้วนะครับคุณภาพเสียงในยุคนั้นก็ถือว่าดี
อืม
นะตัวนี้สามารถอัดเทปโยนกันได้แล้วก็มีวิทยุให้เป็นแบบหมุนคลื่นนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Equalizer นะครับ1 2 3 4 5 band แล้วก็มี volume ซ้ายขวา2ตัวนี่ถือว่ายุคนั้น Equalizer คงจะเป็นอะไรที่คนสมัยก่อนชอบมากครับแต่งเสียงอิสระและตัวนี้พิเศษเลยมันมีเครื่องเล่นซีดีด้วยครับพี่เนี่ยครับพี่ต่อ
โอ้ครับ
เนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยหวังแล้วมันจะเล่นแต่ว่ามันหาดูยากที่เป็นตัวท็อปนะครับปกติตัวเริ่มจะไม่มีซีดีให้จะเล่นแต่เทปเป็นหลักตัวนี้เป็นถือว่าเป็นท็อปของเขาละ
ปกติเดนนอนทรงนี้ถือว่าเราไม่ค่อยเห็นกันเนาะพี่แบงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อกี้คนขายเปิดมา500 ต่อได้400
โอ้
บาทอันนี้ผมก็เลยฝากเขาไว้ก่อนเดี๋ยวผมกลับมาเอา ครับพี่ ครับร้านนี้นะครับนี่คุณถ้าคุณมาเช้าคุณจะเจอก่อนถ้าคุณมาสายอาจจะไม่ทันอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับร้านนี้ดูแล้ว ของค่อนข้างเยอะ
เวสป้านี่เป็นงานใหม่หรืองานเก่าครับพี่ของเล่นเด็ก
โอ้ขันเก่าครับดู
เหรออย่างนี้
จากอายุพลาสติกแล้วนี้เก่าครับ
ครับผมอันนี้งานสะสมแล้วเนาะ
ครับ
ครับพี่ และสมุดสะสมสติกเกอร์อะไรหรือเปล่าครับ เห็นแวบๆข้างใน
อันนี้ครับ
ใช่ไหมครับพี่ แต่ว่าเข้ายากเลยนะมันอยู่ลึก
ใช่ครับ ชิโร่ทรู
อันนี้เป็นสมุดสะสมสติกเกอร์ของดิจิมอนนะครับคนเยอะจริงอะ ร้านนี้
ขอชมหน่อยครับ
ครับพี่
อันนี้ครับ
อันนี้
อันนี้
แท็บเล็ตเหรอ
แท็บเล็ตครับแท็บเล็ตซัมซุงครับ
โอ้ทำไม นี่ยุคเดียวกับ iPad เลยไหมครับพี่
ยุคเดียวกันเลยครับ
โอ้ผมคิดว่าเขียง
<laughs> อ๋อเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับ
อ๋อดิจิมอนนะครับ
ครับผมดิจิมอนเดี๋ยว
Zero Two
ขอดูภายในหน่อยโอ้มีแปะแล้วด้วยครับมีแปะแล้วด้วยบ้าง
ครับ อ๋อนี่บางตัวก็เป็นตัวที่เราเล่นกันในตัวเครื่องดิจิไวนะครับนี่ใช่ไหมรูปนี้
อ๋อ ครับ
ครับผม
นะครับ นะปีไหน
อุ้ยนี่พี่ดูของแรกดีกว่าครับเอ้ยไอใบพิเศษก็มีนะ
ต้องดูปีด้านหลัง
ขออนุญาตนะครับโทษที นี่โอ้โหเบอร์ใบพิเศษมี2ใบ
โอ้อย่างนี้ต้อง เท่าไหร่ครับพี่ 300 นะครับ
300 สมัยนั้นกี่เล่มครับพี่แลกเกมบอย
เกมบอย
1เล่ม
1เล่ม
โอ้โห
เกมบอยหรือเพย์วัน
เพย์วัน เกมคิวคอมพิวเตอร์ครับพี่
คอมพิวเตอร์ด้วย
คอมพิวเตอร์ฮะผมว่าน่าจะครบยากนะครับ ถึงกล้าให้เล่มเดียวเลยเล่มละ300 บาทนะครับสมุดสะสมสติกเกอร์ อันนี้เราก็เจอเป็นพี่เบิร์ดลมพิษปกดำ นี่ครับ และนี่นะครับพี่อันนี้เป็น
ซัมซุงครับตัวนี้น่า
รุ่นไหนครับอันนี้
วิธีการดูรุ่นเราก็แกะฝาหลังดูได้ครับ
ฮะ เหรอครับอ๋อแกะฝาดูได้เลย
คือทุกเครื่องจะมีรุ่นบอกอ๋อแต่นี้น่าจะมีสติกเกอร์อยู่ในตระกูลแคนดี้เนี่ยครับ
ครับยุคนั้นมือถือน่ารักเนาะ
ครับ
ปัจจุบันนี้เครื่องใหญ่ โตมากๆแล้วจานนี่แหละครับพี่เป็นสัญลักษณ์5ครบรอบ ของราช50 ปีของในหลวงเราใช่ไหมครับ
ครับของน่าจะเป็นของพรีเมียมของธนาคารไทยพาณิชย์อ๋อนี่
ปี 39 โอ้ นี่นะครับใครชอบสะสมงานที่ระลึกแบบนี้นะครับ อ๋อมีอะไรครับพี่
จดหมายครับโอ้สแตมป์เก่ามาก
โอ้โหนี่สมัยยุค25
25 สตางค์
สตางค์นะครับผมทันยุค3 บาทและส่งจดหมาย
มีพศบอกไหมครับ มองไม่เห็น
นี่อันนี้ย่าโมเลยครับพี่
ครับอุ้ยยังไม่แกะด้วยครับอ๋อมีแกะละ
มีแกะแล้วเขาแกะสวยนะครับสมัยก่อน
ครับ
นะฮะ
เก่ามาก
ครับ วันนี้ร้อนสุดๆกล้องอย่าเพิ่งฮีทนะครับขอนิดนึง กลัวจะฮีทก่อน อ๋ออันนี้ก็เป็นงานของเล่นเด็กแต่เป็นงานที่แบบสมัยใหม่หน่อยครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกหนังสือของเด็กด้วย สติกเกอร์ติดสนุก ติดอ๋อติดแล้วนะครับเสียดายจังติดไปแล้ว ถ้าไม่ติดผมจะซื้อไว้ให้เด็กติด
เป็นงานกล่อง
แต่ว่าเป็นภาษา มันไม่ภาษาไทยเนาะครับเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าบางทีเราเปิด ให้เด็กอ่านได้แต่ว่าผมเอาเล่มหนาเพราะว่าถ้าเล่มบางๆเด็กบางทีไม่รู้ฉีกเล่นครับ
ครับ โทมัส
พวกงานอะแดปเตอร์ นะครับซัมซุง ทราบร้านนี้โอ้โห นี่มีโน้ตบุ๊กด้วยนะครับข้างใน
เดินเข้าดูข้างในหน่อยดีไหมครับ
ดูอัพ ร้านนี้มีของเยอะครับ
พิมพ์ดีดก็มีครับ
โอ้เขาเล่นเครื่องพิมพ์ดีดในยุคเก่าเลยนะครับ โอ้อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะครับซีรีส์นี้
ซีรีส์นี้ก็บางคนก็เรียกเป็นอีกรุ่นที่เรียกว่าใบไม้เล็กเหมือนกันนะครับ
ใบไม้เล็ก
ลักษณะปุ่มเขาจะวนไปวนมาเหมือนงู
ครับอันนี้ถือเป็นซีรีส์ที่พรีเมียมในยุคนั้นเลยไหมครับ
ใช่ครับพรีเมียมครับ
จำได้จะมีอันเล็กๆที่เหมือนลิปสติก
ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีที่มันบิดได้
ใช่ครับ ออกมาไล่ๆกันครับผม
ครับพี่ สภาพนี้ก็ถือว่าเป็นอะไหล่ไหวไหมครับพี่
เป็นอะไรก็ได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ครับมาเปลี่ยนเป็นเอาไปทำเป็นอะไรได้ครับ
ข้างหลังเนาะ แต่รุ่นนี้คือปุ่มข้างหน้านี่มันจะลอกอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะปุ่มเป็นโครเมียม
เขาเคลือบไว้เฉย
เคลือบโครเมียมไว้เฉยๆครับ
อ๋อครับพี่
เป็นรุ่นหนึ่งที่หายากเหมือนกันนะครับรุ่นนี้
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าพี่น่าจะมีหลายหลายตัวแล้วตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับพี่ นี่โนเกียรุ่นไหนครับผม
อันนี้ก็จะเป็นยุคหลังยุค touch screen แล้วเหมือนกันครับ
อ๋อนี่แกะได้เลยใช่ไหม
แกะได้เลยครับยังมีแบตติดเครื่องอยู่
โอ้โหดีนะครับแบตแกะเองได้ปัจจุบันต้องให้ร้านแกะให้อย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ ถือว่าสภาพดีอยู่ครับซิมยังคาเครื่องอยู่เลย
โอ้ happy DTAC เนาะ
ครับผมเนี่ยถ้าในการมาซื้อสำหรับนักสะสมมือถือนะครับถ้าสภาพนี้เรามีลุ้นว่าเครื่องจะเปิดติดสมบูรณ์นะครับ
ครับผม อ๋อเราดูจากอะไรครับพี่ว่า
ดูจากเนี่ยเครื่องเดิมๆมีแบตมาเดิมๆมีซิมใช้งานอยู่เดิมๆเนี่ยอันนี้เปอร์เซ็นต์สูงที่จะเปิดติดใช้ได้ปกติ
อ๋อ
แบตก็ยังไม่บวมสภาพดีนะครับ
อันนี้สำหรับนักเริ่มต้นก็เล่นพวกนี้ก่อนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเล่นปีลึก โอ้โหนี่ก็โนเกียเหมือนกันครับพี่รุ่นอันนี้
ครับ อันนี้เป็นโนเกียรุ่นที่ได้รับอิทธิพลจาก
ประมาณ
BlackBerry นะครับก็จะมีแป้นพิมพ์
รุ่นนี้เหมือนผมจะเคยใช้ด้วยเป็นสีเลือดหมู
คล้ายๆ BlackBerry ใช่ครับ
ยุคนั้นยังไม่รู้จะพิมพ์หาใครแต่ว่าคีย์บอร์ดเท่
ครับผม ครับ
ครับ โอ้โหแต่พวกนี้พี่ก็เก็บอยู่บ้างใช่ไหม
เก็บอยู่บ้างครับ
ครับผม
โอ้อันนี้เป็นซัมซุงรุ่นแรกที่เป็นจอโค้ง
ครับพี่ รุ่นนี้เขาปราบเซียนช่างเหมือนกันใช่ไหมครับตอนรื้อเปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขากลัวไอ้ตรงนี้
ใช่ครับตรงนี้คือฮามากครับตอนออกมายุคแรกๆเลยครับ
ครับ ครับ ครับผม
เป็นจอโค้งตัวแรกเลยครับของซัมซุง
แล้วงานกล้องนี้ครับพี่อันนี้พอจะมีรายละเอียดไหมฮะ
อันนี้น่าจะเป็นโพลารอยด์ครับ
โพลารอยด์ไหมครับ ถ่ายแล้วได้รูปเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่
อันนี้ก็ยุคเก่าเหมือนกันครับยุคเก่ามาก
ของฟูจิฟิล์ม
ฟูจิฟิล์ม
นี่ฮะ ตรงนี้เยอะนะครับ นี่ก็ของเพนเทคเหมือนกันนะครับนี่
ใช่
ก็ถือว่ารุ่นที่ดีขึ้นมาหน่อยนะมีเลนส์ซูมได้ โอ้โหนี่ยุคดิจิตอล
ดิจิตอลอันนี้ถือว่าสภาพ สวยอยู่นะครับ
ครับจอยังไม่ย่นเนาะ
จอก็ยังดูดีอยู่นะครับ ครับผมแต่อาจจะดวงหน่อยละครับ
ครับพี่
แต่ว่าอันนี้เรามีช่างไปเปลี่ยนฟิล์มจอได้ครับ
ตอนนี้เขามีกระแสอะไรกันเลยครับกับกล้องดิจิตอลแบบนี้
เพราะว่าวัยรุ่นตอนนี้ครับเขานิยม ภาพถ่ายแบบ retro retro หน่อยคลาสสิกคลาสสิกหน่อยครับก็จะมาตามหาพวกกล้องดิจิตอลพวกนี้นะครับไปถ่ายภาพ
จริงๆมันใช้เป็นแอปได้แต่ว่าเขาก็ไม่ชอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็ยังมีแบตในตัวอยู่เลยนะครับ
อ๋อ
แบตยังสภาพดีไม่บวมด้วย
แบตพวกนี้หายากเนาะ
แบตหายากครับสำคัญ
พวกนี้ถ้าแบตมันเสื่อมเอาไปกระตุ้นได้ไหมครับพี่
บางก้อนก็กระตุ้นได้
อ๋อ
บางก้อนก็กระตุ้นไม่ได้ครับต้องลองดูครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าถ้าจะซื้อควรเลือกรุ่นที่เป็นถ่านอะคาไลดีกว่าครับ
อ๋อมีเปลี่ยนซื้อได้ทั่วไป
ใช่ครับ
งานเครื่องพิมพ์ดีดนะครับนี่
ครับ
ยุคผมก็ยังทันเรียนอยู่นะครับไอ้ฟหกดเอกอาสวเนี่ยครับ
ครับ
ยุคสุดท้ายแล้ว
<laughs> โอ้โห โหโทรโข่ง
อันนี้มันยุคพี่เหน่งไวน็อตเลยครับยุคชุดแรก
ใช่ครับนึกถึงพี่หนึ่งไวน็อตเลยครับ
ครับยุคหน้าปกโทรโข่ง
พูดค่อยๆก็ได้
ค่อยๆพูด นี่ตัวนี้ก็ เมื่อก่อนร้านเกมร้านซ่อมก็ชอบใช้เพราะว่ามันจะเป็นหนึ่ง ทีวีตัวเดียวอะแต่คุณสามารถต่อเครื่องเล่นได้3อันแล้วก็สลับเอาโดยที่ไม่ต้องมาคอยถ
ครับ ครับ
อดสาย เนี่ยครับ
งานแพ็คเลย
งานแพ็คเลยครับ150 บาทเนาะ นี่นะครับเสื้อผ้าก็มีนะครับนี่ตัวละ40 3ตัว100 บาทพวกงานแก้วนะครับ โหยาสีฟันก็มีครับพี่แล้วไอ้นี้ไอ้โหลนี่คือเกมแบบไหนครับ มันจะเป็นหลอดๆ อ๋อดูว่าเป็นงานเก่า นิตยสารครับ นี่นะครับจะมีข้างในมีหนังด้วยนะเมื่อกี้เราก็ดูไปบ้างแล้วเด็กๆให้ความสนใจนะ ของเล่นนะกบเหลา เอ๊ะอันนี้เป็นด็อกไอพอดไหมครับ ไม่น่าไม่รู้ใช่ไหมนะสีขาวๆไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เห็นถ้าเป็นด็อกไอพอดน่าสนใจเกมอะไรครับพี่กระดานแบบนี้
ดูหน่อยครับ นี่งานเก่าแน่นอนครับ
นี่นะฮะ สมัยก่อนเราก็เล่นเกมกระดานนี่แหละเนาะ
จะเป็นเกมบอร์ด
อ๋อเป็นบอร์ดเกมนะครับนี่
บอร์ดเกม
โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ประมาณนี้ครับ
เกรงใจเขา
ครับน่าจะติดสกอตเทปไว้
ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นหนังแล้วก็จะมีเป็นกล้องนะครับพี่อันนี้น่าจะวินเทจดีนะครับ อันนี้ของอะไรครับยาชิก้า
ยาชิกานะ
700 บาทเหรอครับ
ยี่ห้อ ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋ออันนี้สภาพดีนะครับเนี่ย
สภาพดีมากครับ
สวยเลยครับ
body เป็นโลหะ
ครับผมขอบคุณครับ พระเครื่องมีอะไรบ้างไหมครับในนี้
นี่เราเห็นเลยครับ ถ้านั่งอย่างนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อวัดบ้านไร่นะครับ เยอะเลยนะครับเนี่ยนั่งท่าแบบนี้
เยอะเลยครับ
7:44ครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไป อีกซอยหนึ่งเนาะที่เป็นซอยที่ของเยอะเหมือนกันนะครับพี่
น่าจะเป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็มีแนวรองเท้าแล้วก็แนว นาฬิกานะครับผมแฟชั่นนะอันนี้เป็นแนวจอคอมพิวเตอร์นะครับพี่ นี่นะครับ
เครื่องปั๊มลม
ปั๊มลม นี่ครับเครื่องปั๊มลมนะครับนี่
ไฟฉุกเฉิน safety cut
เดิมๆอ๋อ ครับ ตัดก่อนตายเตือนก่อนไววอดนะครับสโลแกนเขา นี่พระเครื่องอีกแล้วครับพี่ ตรงนี้
เอาอะไร
มีโทรศัพท์ด้วย
นี่ก็จะเป็นแนว touch screen แล้วนะครับ
ครับ
ก็มี แบบปุ่มกดอยู่บ้างเป็นงานของ Samsung นะครับ
ครับ ครับพี่
ออกแนวรุ่นคล้ายๆ Samsung Hero
อันนี้ แหละครับนี่ iPhone 16 Flip
โอ้โห
ครับตามสภาพ 16 Flip นะครับ Apple ยังไม่ทำแต่นี่ที่นี่มีแล้ว
สวยนะครับ
สวยเลยครับเนี่ยดีไซน์ดีเนาะ
ดีไซน์ดีมาก
Apple ทำมาบ้างนะครับแบบนี้ <laughs> นี่นะครับอันนี้ก็เป็นงานพวก จอติดรถยนต์นะครับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับไฟส่องสว่าง solar light นะครับ โอ้โหนี่นะครับนี่ตรงนี้ก็ยัง มีวิทยุอีกแล้ว
มีวิทยุนะครับมี
เราเจอ National ครับ F2 อยู่ข้างหลัง
ครับผม
สภาพแบบว่า
นั่นเป็นตู้เย็นเหรอครับพี่แบงค์ AIA
โหน่าจะเป็นตู้แช่นะครับน่าแช่กระป๋องเบียร์เล็กๆได้
ครับ ครับ
ขอลองดูนะ อ๋อนี่เป็นของ AIA นี่ครับมันจะเป็นตู้แช่ ตัวนี้ก็เป็น National F2 ในยุคสมัยก่อนเลย 80 เลยครับปลายๆตัวนี้นะครับเนี่ยสมัยก่อนขายกันบนห้างก็ประมาณเกือบๆ 2,000 บาทนะครับก็เป็นของใหม่นี่ก็สภาพเซอร์ๆแล้วครับนี่ แบบนี้แล้วโทรศัพท์อย่างนี้ครับพี่ทำไมมันจุ๋มจิ๋มยังครับ
เป็นงานของเล่นครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ใส่ถ่านข้างหลัง
อ๋อคิดว่าโอ้ของจริงซะอีกนะ
แต่ทำน่ารักดีครับ
ครับพี่ telephone
อุ้ย เจอกบเหลาในยุคสมัยด้วยครับ
ต้องดึงยังไงครับอย่างนี้ใช่ไหมบีบ
ใช่ครับ ต้องดึงมาครับแล้วก็ใส่ดินสอเข้าไป
แล้วก็หมุน
ครับแล้วก็หมุน
อ๋ออ๋อนี่ครับ และอันนี้ครับพี่นี่ไงที่ไว้หม่งของมาริโอเอามือต่อย
มาริโอ ใช่ครับ
เป็นไฟมั้งหรืออะไรสักอย่างตึ้งตึ้ง
นี่งาน
จอยเกมเหรอ
อ๋อจอยเกมครับ
โอ้โหนี่งานไต้หวันหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ไต้หวันก็จีนครับ
ครับผมเนาะแต่ทำทรงเป็นฟามิคอมเลยเนาะ
ครับ
นี่นะฮะพอมีครับพอมี
นี่เครื่องโปรเจคเตอร์เหรอครับ
อ๋ออันนี้เครื่องที่ไว้ฉายภาพขึ้นที่ตรงผนังเราใช่ไหมครับสำหรับดูหนังในจอครับพี่
ครับ
อันนี้คือ
เครื่องอัดเสียงนะครับของ Sony ครับ
อ๋ออันนี้เป็น
จะเป็นเทปเล็กอยู่ด้านใน
ครับ
เทปจิ๋ว
ยุคสมัยหนึ่งที่พยายามย่อผมเคยฟังพี่ติ๊กชิโร่แกพูดว่าเวลาแกแต่งเพลงอ่ะถ้าแกนึกอะไรออกแกก็จะเอาเทปตัวเล็กเนี่ย
อืม
มาคอยอัดที่แกนึกได้แล้วก็อัดใส่ตัวนี้เอาไว้แล้วค่อยกลับไป play แล้วก็เขียนเป็นเนื้อใหม่
ครับ
บางทีแกนึกอะไรออกปุ๊บแกไม่อาจจะจดบ้างบางอันแกก็ใช้วิธี record เลย ใช้ตัวนี้นะครับแกบอกเล็กๆมีโน้ตบุ๊กก็เยอะนะครับงานโน้ตบุ๊ก สภาพก็ยังถือว่ายัง
สวยอยู่นะครับ
ฉบับยังสวยอยู่ที่เหลือก็ต้อง ถามแม่ค้าดูว่า
สมัย Pentium M
Pentium M โอ้โห อันนี้ Windows นะครับพี่ Vista ไหมยุคนั้น นะฮะ
เท่าที่ดู XP นะครับ
XP เลยเหรอครับโอ้ย้อนไปอีกนะครับผม
XP ครับ เก่ามาก
อ๋อนี่อีกซอยหนึ่งครับซอยนี้ รู้สึกข้างหน้าก็จะมีพวกแนวอ๋อมีอีกสอง
โอ้ยยังมี
มีตรงนี้อีกซอยนึงเนี่ย
อีกซอยหนึ่งครับ
ทั้งหมด3ซอย อันนี้เป็นโอ้อ๋อนี่กรอบ วิทยาศาสตร์นะครับ นี่ลำโพงคอมของไอว่าครับพี่ถ้าใครเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยอันนี้แหละถือเป็น gadget อีกอันหนึ่งที่
สวยนะครับ
น่าเอาไปประกอบคอมชุดที่บ้านมาก
ไม่ค่อยเห็นนะครับ
เป็น 2.1 ใช่ใช่ครับพี่งานไอว่า
พวกเขาบอกไอว่าไม่ค่อยเห็น
เมื่อก่อนมีไอว่ามีพวกบอสซันด้วยที่บ้านเรายังนิยมกันอยู่
ครับ สภาพค่อนข้างดีด้วย
นั่นนะครับเดี๋ยวต้องลองถามราคาดูหน่อย พี่ครับลำโพงอย่างคอมเท่าไหร่ครับ 1,200 บาท ขอบคุณครับ
อันนี้ไฟบ้านเราหรือว่าไฟญี่ปุ่นครับ ไฟบ้านเรา อ๋อครับ
เท่นะตรงนี้ที่มันแบบ
ใช่ใช่ครับ
เป็นตัวหมุนอย่างเงี้ย อันนี้เขาเปิดอยู่นะ ที่เปิดอยู่
เหรอครับ
นี่ครับเปิดให้ฟังอยู่มีซับด้วย
โอ้เสียงดี
ครับผม อันนี้อะไรครับเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห อย่าเจอแฮร์รี่ทาวอเตอร์ก็พอครับ ถ้าอันนั้นแล้วก็แน่อุ้ยโอ้โหพี่ รุ่นไหนครับเนี่ยสุรา
โอ้
ทันไหมครับถ้าพี่อาจจะทันแต่ผมไม่ทันนะ
แม็กคินเล
โอ้โหครับพี่งานร้านชำเลยเนาะนี่เป็นกรอบไม้เลยไหมครับ
เป็นกรอบไม้ครับ
อ๋อนี่เครื่องอยู่นี่อย่างนี้ถ้ามีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องได้เลยโอ้โหไม่ทันเหมือนกันครับผม
ไม่ทันเหมือนกันครับยี่ห้อนี้
สกอตวิสกี้วิทยุโซนี่อันนี้น่าสนใจตัวนี้เป็นวิทยุ FM AM นะครับใช้ถ่านแล้วมีลำโพงอย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่อ้าวสวัสดีครับพี่แอดโอ้โหนี่คนนี้เนี่ยขายของหลอดหลายที่มากๆพี่แอดเท่าไหร่ครับอย่างนี้80 บาท นี่แหละคนนี้ขายมานานแกขายทุกอย่างรับซื้อทุกอย่าง รถแกก็ขาย
อันนี้เป็นงานอะไรครับพี่แบงค์
เอาไปทำเครื่องเล่นเทปกันเยอะแต่จริงๆเป็นเครื่องบันทึกตอบรับโทรศัพท์บันทึกเสียงโทรศัพท์เวลาคนโทรเข้าเราก็จะอัดเก็บไว้แต่นี่โทกินะครับงานญี่ปุ่นในของใหม่นะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้บางคนก็เอาไปโมทำเป็นเครื่องเล่นเทป80แล้วครับ อันนี้ถ้าซื้อคนนี้เนี่ยไม่ต้องถามเยอะครับซื้อได้เลยพี่แอดส่วนใหญ่เจอแต่ลูกชายพี่อ่ะไปตลาดไทยไม่ได้เจอพี่นานมาก วันนั้นเจอล่าสุดก็ โอ้เกือบปีแล้วที่ตลาดไทยนะกลางคืนที่ชาร์จซัมซุงครับ
ที่ชาร์จโนเกียครับ
เอาเกียร์เหรออ๋อ
เป็นพวกเข็มเล็กอันนี้ใช้พวกส่วนใหญ่ใช้พวก
ขอบคุณครับพี่
โนเกียตระกูล N Series
อ๋อ N Series
ครับ ครับ
มีลำโพงเนี่ยนะมินเนี่ยน แต่เป็นแบทแมนนะ
อืม
เราบลูทูธด้วยนี่น่ารักเชียว ครับ เดี๋ยวเอามาแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
ลำโพงเอามาแล้วครับ
ลำโพงอยู่นะครับ
อ๋อครับพี่แอนขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับได้ของแล้ว ผมชอบแนวนี้นะมันน่ารักดีแล้วมัน
ครับ
BFM แล้วไง
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้บางทีเป็น AM ล้วน
เป็น AM อย่างเดียว
เราก็จะแบบ ฟังอะไรเนาะไป FM มันก็ ยังมีขึ้นขายผมฟังเยอะ
ครับ
ผมฟังพวก96.5 96.5อาจารย์วีระธีรพัฒน์อย่างเงี้ยมัน้ก็จะเปิดตอนบ่ายๆได้
โอ ครับ ก็แฟนตัวยงเลย
โหนี่รับเปลี่ยนแบต สว่านแบตโซลาร์เซลล์นะครับนี่อยู่นี่เลยซ่อมกันตรงนี้ โอ้อันนี้นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าแม่อย่าเอาเข้ามา แม่ <laughs> อย่าเอาเข้าบ้านแต่แม่บอกนั่งสบายนะลูกนะ
ใช่สภาพดีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆก็มีนะครับที่นี่ตลาดนี้
นี่ครับของณัฐพงศ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นงานกลางแจ้งตัว
อืม
power mixer นี่ครับ โอ้ยอันนี้เตารีดที่แบบ ใช้ถ่านไหม ใช้ความร้อนที่ว่าไปทาบ
ใช่ครับ โอ้หนักมาก
โอ้โหหนักอึกเลยครับพี่
หนักอึกเลย
ครับนึกถึงเตารีดใช้ถ่านเลยครับผม และงานพวกนี้ครับพี่เมื่อก่อนผมเห็นเยอะมากมันเป็นงานประเภทไหนครับงานเหล็กแบบนี้
งานเหล็กแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกบเหลาครับส่วนใหญ่เป็นกบเหลา
กบเหลาดินสอเหรอ เฮ้ย
เป็นงานเหล็ก
กบเหลาเหรอครับ
งานเหล็กเลยนะครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะคุ้นๆมาก
ใช่ครับอันนี้ยุค80เลยครับ
มีพวกเรือกลไฟรถโบราณ
ครับ
นะครับพี่
มีหลายรูปทรง
อ๋อนี่เป็นกบเหลา
ใช่ครับ
จะกดนี่ด้วย กดนี่แล้วก็หัก
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่ครับ
อะไรครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ขายยกเซตเลยครับพี่ 2,000
อ๋อ 2,000 ยกเซตหมดนี่นะครับ
อืม
นี่ครับมาเป็นเซตนะครับผม
ใช่ครับไม่ต้องไปตามเก็บเลยครบเซต
ครับครบเลย
นี่ยิงได้เลย
โอ้โห นี่
นี่ก็คือดึงไปข้างหลัง
ธนูก็มีครับ
โอ้โห
โอ้โห นี่เป็นไกลนะ
ครับ นี่เป็น
โอ้โห อันนี้มีหีบสมบัติด้วยนะครับ <laughs> หีบเหล็ก อุ้ยอันนี้ครับพี่นี่โอ้โหนี่รุ่นใหญ่ไปกับพริบ
โอ้
ของฟิลิป
อันนี้เราเรียกว่า boom box
จริงๆจะเรียก
ได้ยังครับ
ก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นยุคหลังแล้ว ยุคหลังนี่เป็น90ครับพี่
รูปทรงล้ำๆดีครับ
ครับ โอ้โหพี่นี่สติกเกอร์เนี่ยอันนี้เป็นที่ฝันหาของคนสะสม สติกเกอร์ที่มันแปะมาจากโรงงานอยู่
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็น CD Audio นะครับ
Turbo Bass
อ๋อตัวนี้น่าจะมีเร่งเสียงเบสได้นี่ไงนี่มี
ครับ อ่า
volume เบสที่จะเพิ่มเป็นตัวเทอร์โบเพิ่มขึ้นมานะครับพี่ตัวนี้หูแล้วหูหิ้วตัวนี้แปลกนะ
ฝา พี่แบงค์
ครับ
มีรีโมทด้วยครับ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห นี่ฮะแนวนี้นะครับใครชอบนะครับมีรีโมทด้วยโอ้โหนี่หายากนะ
แล้วก็ ฝาถ่านครบด้วยครับ
เดิมๆ
หลังถ่านก็ถือว่าสภาพสวยอยู่ครับ
อึ้งคือมีรีโมทครับผม
มีรีโมทด้วย
ปกติมันจะไม่เหน็บอย่างนี้ให้นะจะหาย
อืมใช่ครับ
ตัวนี้ก็เทปคู่ครับมี CD Audio วิทยุคลื่นบ้านเราใช้ได้ เท่าไหร่ไม่รู้เนาะเดี๋ยวลองถามราคาเล่นๆดูหน่อย แต่ volume เนี่ยตรงนี้นะฮะกลไกนี่ต้องระวังนะ
อืม ครับ
มันเริ่มแล้ว2 อันเลย แต่ว่า ต้องเอาไปทำหน่อย แต่หูหิ้วเขาแปลกนะครับเนี่ย
ใช่ครับหูหิ้วสองข้าง
เขาหิ้วข้างๆ2อันแล้วพับได้
ด้านนี้ติดละ
ครับผมนี่นะฮะตัวนี้ ข้างล่างก็เป็นแนวแบบพื้นฐาน ยุคหนึ่งที่แบบแม่บ้านก็จะใช้กันเยอะ
ครับ
ครับผม
ไอว่าสมัยโลโก้เก่า
ครับโหแต่ฟิลิปตัวนี้ ถือว่าเจ๋งครับเพราะว่ารีโมทยังครบส่วนมากรีโมทถ้าหายแล้วหายาก
อืมอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับที่ว่าทรงแบบนี้แล้วมีรีโมทในตัว
ครับพี่ ต้องถามพี่นะครับทีวีแบบนี้ยังไงครับพี่
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นขาวดำ ครับ
อ๋อครับ อันนี้ตอนพี่เป็นเด็กๆเลยไหมครับแบบนี้
ใช่ครับสมัยเด็กๆเลยครับ
อย่างนี้14 นิ้วหรือว่าเล็กกว่าครับพี่
12 ถึง 14นะครับ
อ๋อครับงานตั้งโชว์ว่ามีที่หิ้วด้วยเหรอครับ
มาริโก้มีที่หิ้วด้วยครับ
อ๋อนี่พกพาไปได้ทุกที่เลยนะเสียบปลั๊กเล่นได้เลย
ครับ
โอ้โหแต่เสาอากาศแบบนี้ผมก็ยุคสมัยอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
ยุค 80 90เลยครับอันนี้ 80เลยครับทุกบ้านต้องมีเมื่อก่อนสมัยที่ว่าใช้รับคลื่น
ครับผม นะ
ของทีวีนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นวิทยุเทปโรสตาร์ครับที่ติดรถยนต์เป็นแบรนด์ราคาประหยัดในสมัยนั้นแต่ตอนนี้คนก็นิยมเนาะ
อืม ใช่
นี่เป็นงานค้างกล่องเลยนะครับ
งานทางร้านเลย
ขอดูข้างหน้าหน่อยครับพี่โอ้นี่เป็นแบบ ลูกเล่นเยอะนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยายุคนั้นนะครับตอนนี้คนก็หามาติดรถยุค90อยู่นะ ถ้าใครเล่นรถเก่าครับเนี่ย
มี ครับมีอีควอลด้วย
มีคอเลเซอร์ให้ด้วยข้างหลังนี่นะครับพี่ deck โอ้โห
โอ้
อันนี้เป็นงานของ Central เหรอครับแบรนด์นี้ไม่ค่อยคุ้นนะครับเป็น receiver นะเป็นเครื่องเล่นเทปมีวิทยุในตัวพร้อมเล่นเลยเป็น
ครับ
amp ขยายด้วยต่อลำโพงได้
ครับ
นี่ลำโพงเขา มีมาไหมไม่มี แล้วตัวนี้ด้วยครับพี่เทป8 track
โหแปดแท็กเลยครับ
นี่ครับ เทปตลับน่าจะเป็นเดี๋ยวใช่ปะอันนี้คัสเซ็ตครับแต่ว่าปกติคัสเซ็ตเราจะใส่เป็นแนวทะแยงแบบนี้แต่นี่ใส่เป็นแบบแนวกว้างเข้าไป
ครับ แนวนอน อ๋อครับ
ครับพี่โอ้โหนี่ก็ถือเป็นงานที่ งานแปลกๆครับ
เป็นไม้เลยครับ
ครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่วิทยุอย่างนี้ เฮ้ยตัวนี้มีแผ่นเสียงด้วยนะพี่ต่อ
โอ้
เพิ่งเห็นเนี่ย receive ตัวนี้ขออนุญาตดูราคาครับ 2,500
ครับผม
ครับ โหตัวนี้เจ๋งอะมีเป็น turntable ข้างบนด้วย ตั้งกันอยู่ไม่กี่แถวแต่ว่าของนี่คือก็ยุคสมัยเยอะ
เยอะ ครับแล้วก็หลากหลายด้วยครับที่นี่
สำหรับหลายๆคนที่บางทีดูเพื่ออยากจะมาซื้อหรือดูเพื่อรำลึกถึงความหลังว่าชิ้นนี้ เราเคยใช้พ่อแม่เราเคยใช้อย่างนี้นะครับเราก็มาดูรำลึกกันได้ ตรงนี้ก็เป็น โอ้อันนี้ผมเห็นมีตู้ไม้ครับพี่ ครับพี่ <laughs> เดิมๆมีสติกเกอร์ครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
ว้า โอ้พี่แบงค์ครับ
ครับโอ้โหให้พี่ขอดูหน่อยนะครับพี่ อันนี้อะไรบ้างครับพี่
มีกระบวนการเซนไตครับ
ครับพี่
แล้วมีจะมีตำรวจอวกาศด้วยนะครับ
โอ้โหนี่นายกเนาะ
ในยุค
พี่ห้องเด็กแน่นอน
ของเด็กแน่นอนครับ
ครับพี่